สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกับคุณครูมะปูคนสวยอีกแล้วนะคะ คุณครูชื่อนางสาวกาญจน์สุดา สำโส๊ะค่ะ ชื่อเล่นชื่อคุณครูมะปูคนสวยนะคะ คุณครูสอนอยู่ชั้นบริบาลหนึ่งทับหนึ่งค่ะ สอนศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านห้วยมะพร้าวค่ะ อ่า เด็กๆรู้ไหมคะว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่เท่าไหร่คะลูก สัปดาห์ที่สิบเก้าหน่วยการเรียนรู้สายใยชุมชน อ่า เด็กๆรู้ไหมคะว่าสายใยชุมชนของเราสำคัญต่อชีวิตเรายังไง นั้นมาฟังคุณครูมาปูกันเลยนะคะ อ่า สายใยชุมชนของเรานะคะ มีส่วนประกอบไปด้วย กี่ข้อนะ มีอะไรบ้างนะ นั้นมาฟังกันเลยค่ะ สถานที่ใกล้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านห้วยมะพร้าวที่ใกล้ศูนย์ของเรา มีอะไรบ้างคะ ที่ลูกเห็นทุกวัน หนึ่ง บ้าน อ่า สอง โรงเรียนบ้านห้วยมะพร้าวเป็นโรงเรียนใหญ่ อ่า ที่ใกล้ศูนย์ของเรานะคะลูก อ่า เด็กๆก็เคยเห็นคุ้นตากันมาแล้วนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าหัวข้อต่อไปที่สำคัญ ความความสำคัญกับของสถานที่ของเราคืออะไรบ้างคะ อ่า มัสยิด อ่า ตลาดสด อ่า บ้าน อ่า บ้าน ไว้อยู่อาศัย ตลาดไว้ซื้อของ มัสยิด ไว้ละหมาดนะคะลูก อ่า เรามีสถานที่ที่สำคัญแล้ว เราต้องมีอะไรอีกคะลูก ช่วยกันรักษาความสะอาด อ่า เราก็ต้องช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยนะคะลูก อ่า ไม่ทิ้งขยะ ช่วยกันเก็บกวาด ทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทาง มีที่ใส่ก็ใส่ในที่ใส่นะคะ มีที่ใส่ขยะก็ใส่ในที่ใส่ขยะ แล้วก็แยกขยะด้วยนะคะ ขยะเปียกขยะแห้ง อะไรก็ต้องแยกนะคะลูก อ่า หัวข้อต่อไป อ่า การไปการปฏิบัติตนต่อชุมชนของเรา ลูกควรทำยังไงต่อชุมชนของเราคะ การปฏิบัติตนของลูก นั้นมาฟังคุณครูมะปูนะคะ อ่า ลูกควรปฏิบัติ ต่อชุมชนของเรา อ่า ว่ายังไง ทำความดีและเป็นเด็กดีของพ่อแม่ และเพื่อนๆ และครูบาอาจารย์ด้วยนะคะ อ่า นั่นคือการปฏิบัติตนของเราเองนะคะลูก อ่า หัวข้อต่อไปนะคะ การมีส่วนร่วมในชุมชน อ่า การมีส่วนร่วมในชุมชน ที่เราควร ควรที่ว่าเอาตัวเราไปอยู่เกี่ยวข้องกับในชุมชน เราก็ไปกับพ่อกับแม่ หรือป้ากับม้า อ่า เด็กๆรู้ไหมคะว่าการมีส่วนร่วมในชุมชน สำคัญยังไง อ่า มาดูกัน ถ้าเรามีโรงเรียนเขาพัฒนาโรงเรียน เราก็ต้องไปช่วยอ่าถ้าเรามีมัสยิดเราก็ต้องไปช่วยเหมือนเก็บกวาดขยะอะไรแบบนี้ลูกอ่านั่นคือง่ายๆที่คุณครูยกตัวอย่างให้ลูกนะคะอ่าถ้าคนพุทธก็วัดอ่าก็ไปหยิบกวาดขยะในวัดได้นะคะลูกอ่าถ้าอิสลามของเราก็มัสยิดมัสยิดเราก็ไปเก็บกวาดขยะได้นะคะลูกอ่านั้นการร่วมกิจกรรมของชุมชนของเราอ่าช่วงนี้โควิดช่วงนี้เป็นโควิดก็เลยไม่มีกิจกรรมอะไรอ่าแต่หลังจากนี้โควิดหายเราคงได้ร่วมกิจกรรมกันนะคะลูกอ่า และก็เด็กๆขาที่คุณครูกล่าวไปสำคัญนะคะลูกสำคัญกับตัวเรามากเลยนะคะลูกควรเอาไปปฏิบัติตามด้วยนะคะที่คุณครูสอนไปอ่าอย่าลืมทำใบงานด้วยนะคะคุณครูให้ไปน่ะทำด้วยทำให้สวยและอ่านหัวข้อด้วยให้ให้พ่อกับแม่อ่านหัวข้อให้นะคะให้พ่อแม่ช่วยสอนก็ได้ค่ะลูกอ่านั้นคุณครูปูขอลานะคะลูกนี่ค่ะบ๊ายบาย